ยังมีอยู่ไหมเรื่องอำมาตย์เรื่องไพร่ในสังคมไทย
คุณธีระเป็นอำมาตย์หรือเป็นไพร่
ผมเป็นคนธรรมดา
อ่ะ คุณทักษิณเป็นอำมาตย์หรือเป็นไพร่
ไม่รู้เขาฮะ
ผมเป็นอำมาตย์หรือเป็นไพร่
นายกมองว่านายกเป็นอำมาตย์หรือไพร่
คือ ก็ผมกำลังจะบอกว่าที่คุณก็ตอบไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้
ครับ
ก็เพราะมันไม่มี ก็ถ้ามันมีมันก็ต้องพอเข้าใจกันสิว่าอ๋ออย่างนี้เป็นอำมาตย์อย่างนี้เป็นไพร่
อืมอืม
เช่นสมมุติว่าเราบอกกันเลยว่าใครรวยเป็นอำมาตย์ อ่ะอย่างนี้คุณทักษิณเป็นอำมาตย์ใหญ่กว่าผมแน่นอน ถูกไหมครับใครขับรถใหญ่กว่ากันใครมีบ้านมากกว่ากัน
ครับ อืม
เป็นอำมาตย์มากกว่าอ่ะอย่างนี้คุณทักษิณก็เป็นอำมาตย์มากกว่าผม
อืม
แต่มันใช่หรือเปล่า ขณะเดียวกันถามว่ารัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยอยากแก้ความเหลื่อมล้ำไหม ผมก็บอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยครับ ยากดีมีจนไม่เท่ากันหรอก สิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดเนี่ย ไม่ใช่ไปบอกว่าคนที่ไม่มีเนี่ยไปเกลียดชังคนที่มี แต่ต้องสร้างโอกาสให้กับคนที่ไม่มี รัฐบาลนี้ถึงทำเรื่องอะไรครับเรียนฟรีสิบห้าปี
ครับ
ทำยังไงให้ลูกหลานคนไทยทุกคนมีโอกาสในการมีการศึกษาที่ดี
อืม
นะครับแล้วจะได้มีโอกาสในการประกอบอาชีพหรือเป็นเจ้าของธุรกิจต่อไป
ครับ
รัฐบาลนี้ถึงได้บอกว่าเอาละ ถึงที่สุดแล้วปรากฏว่าอยู่กันมาจนแก่เฒ่าบางคนก็ยังไม่มี
ครับ
เราก็บอกผู้สูงอายุทุกคนมีเบี้ยยังชีพ นี่แหละครับคือการแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ตั้งใจทำงานที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้างเหล่านี้แม้กระทั่งกลุ่มคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ที่สุดของประเทศนี้คือชาวไร่ชาวนาเกษตรกร
พรุ่งนี้เขาจะมีการเคลื่อนไปทั่วกรุงเทพก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าประมาณสักสิบโมงไปเพชรบุรีไปอโศกไปเจริญกรุง
ครับ
นายกวางแผนในการรับมือยังไงฮะ
หน้าที่ผมก็คือหนึ่งเนี่ยช่วยกันเผยแพร่ข่าวสารให้ประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องการจราจร
ครับ
หลีกเลี่ยง จุดคือคือจะได้ไม่ต้องไปติด ไปรถติดอยู่
อืม
นะครับสองเนี่ยก็คงจะต้อง เอ่อให้การเดินทางของเขาเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ
อย่าให้เกิดเหตุวุ่นวายและเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่อย่างนี้ครับ
ครับกลัวไหมครับว่าการเดินไปเดินมาแบบนี้มันเสี่ยงต่อการที่จะมีความรุนแรงขึ้นมาหรือมือที่สาม
ถามว่าถามว่าความเสี่ยงมีไหมก็มีตลอดนะครับแต่ว่า
ครับ
เจ็ดวันที่ผ่านมา
อืม
ก็ มีการเคลื่อนไหวหลายครั้งหลายจุดก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะเราก็ใช้แนวทางเดิมแล้วก็มีข่าวสารอะไรก็มีการประสานงานเพื่อช่วยบริหารจัดการให้มันเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับข่าวการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีข่าวการวินาศกรรมเนี่ยทั้งหมดนี้มันมาจากข่าวกรองของต่างประเทศหรือว่าเราพบความเคลื่อนไหวในประเทศไทย
มันมีข่าวกรอง ของของเราเอง
ครับ
มีเบาะแสที่คนแจ้งอะไรต่างๆ
ครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของนายกหรือเปล่าที่ ที่ตกเป็นเป้าการลอบสังหาร
โอ้ผมตอบไม่ได้หรอกครับ <laughs> ผมตอบไม่ได้หรอกแต่ว่า ผมไม่ได้คิดว่าตรงนั้นเป็นประเด็นหลัก
ครับ
นะครับประเด็นหลักคงจะอยู่ที่ว่า เราต้องการให้การชุมนุมเราต้องการให้การเคลื่อนไหว เราต้องการให้การทำงานทางการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินการใช้สิทธิเสรีภาพของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นผมเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเป็น ผู้ชุมนุมฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยอยู่ในกรอบของสังคมที่สันติ
ครับทุกวันนี้ยังได้รับการสนับสนุนการร่วมมือจากพรรคร่วมดีอยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่มีปัญหาครับ
สิ่งที่เจอสิ่งที่นายกเจออยู่ทุกวันนี้ถือว่า หนักที่สุดในชีวิตไหมฮะ
ผมผมเป็นคนที่ ทำงานแล้วยอมรับว่างานงานทุกเมื่อมีอุปสรรค หนักเบามานั่งกังวลว่ามันหนักหรือมันเบาก็ไม่ได้เป็นประโยชน์นะครับมีก็มีหน้าที่แก้ไขไป นะครับมันก็มีความแตกต่างกันไปเมษายนปีที่แล้วก็หนัก
ครับ
นะครับแต่ว่า เราก็มีหน้าที่แก้ไขปัญหาตามสภาพความเป็นจริง
มองไปข้างหน้ามีสิทธิ์ที่จะหนักกว่านี้ไหม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์มันลุกลามบานปลายหรือไม่ผมมีหน้าที่ไม่ให้มันลุกลามบานปลาย
ยังมีกำลังใจดีอยู่
มีครับ
ครับ
เพราะว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ได้ให้กำลังใจมาผ่านสื่อสารต่างๆนะครับจะเป็นอีเมลจะเป็น
ครับ
ผ่านบุคคลต่างๆที่รู้จักกับผมเข้ามาต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็กำลังใจเหล่านั้นก็มีความหมายสำหรับผม
อืม ครับ ครับ
นะครับกำลังใจ จากครอบครัวก็มีความหมายสำหรับผมทุกทุกอย่างก็มีความหมายทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นคนที่บอกว่า
ครับ
มีไม่มีกำลังใจเนี่ย มันเป็นหน้าที่ ผมมีหน้าที่ต้องแก้ปัญหาครับจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดครับ
เป็นห่วงครอบครัวไหมครับ
ผมผมเป็นห่วงครับแน่นอน นะแต่ว่าผมก็คิดว่าขณะนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะอยู่บนความพอดีในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับถามเถอะครับว่า ใครอยากจะเห็นบ้านตัวเองมีคนเบลเลือดเทใส่ ใครอยากจะต้องเอ่อมาคอยดูแลสถานการณ์อยู่ ถ้าจะเรียกว่าทุกวันทุกคืน
ครับ
นะฮะต่อเนื่องยาวนานก็ก็คงไม่มีใครอยาก
อืม
แต่ว่าผมเป็นมีความรับผิดชอบ
ครับ
นะครับผมก็ขอบคุณที่ครอบครัวเขาเข้าใจว่าผมมีความรับผิดชอบอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นคุณค่ามหาศาลให้ผมเดินหน้าทำงานครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ครับ
นะฮะมีหลายแง่มุมที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากเรื่องอำมาตย์เรื่องไพร่แล้ว
ครับ
นะครับ
นะฮะก็ได้เห็นชัดเจนนะครับว่าแนวความคิดต่างๆของท่านนายกรัฐมนตรีต่อสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร
ครับ อืม
นะฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามีประเด็นอื่นที่รอท่านอยู่ที่น่าสนใจในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีได้รับความสะดวกสบายที่สุด
ครับ ครับ
คุณกำภูมีอะไรจะฝากไหม
ถ้าเผื่อว่าเด็กๆหรือว่าผู้ปกครองเคยไปส่งเด็กเรียนแถวๆเยาวราชหรือใกล้เคียงผมว่าพรุ่งนี้ขอไม่ไปสักวันหนึ่งเถอะ
เรียนอะไรเรียนแบบอ๋อติว
นะครับ เรียนพิเศษติวเตอร์พวกจะเข้ามหนึ่งมสี่ตอนนี้ติวกันใหญ่นะฮะ
อ๋อติวต้องอ๋อ โอ้ผ่านเลยนะ
ใช่ครับ
เออลองเช็คดูให้ดีนะฮะว่าเขาเปิดสอนหรือเปล่านะครับแล้วก็กลับมาพบกันวันจันทร์นะครับเดี๋ยวชมประเด็นข่าวอื่นนะครับผมและคุณกำภูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ